สวัสดีค่ะพบกับช่องหลินหลิวชวนเล่นนะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวเกี่ยวกับตุ๊กตาบาร์บี้ที่หลิวซื้อมาใหม่ นี่ก็คือแมจิกแกนี่ข้าง หน้าข้างหลัง ข้างข้าง เดี๋ยวหลิวก็จะเปิดออกมา อันนี้ที่หลิวชอบ ได้แล้ว เปิดตา
อันนี้ หลิวบอกว่าหลิวไม่อยากรีวิวตัวนี้ผิงก็เลยมารีวิวให้นะคะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นตุ๊กตาแบบแฟนตาซีนะคะ เป็นแบบ ของเล่นแบบแพ็กเกจเอง เดี๋ยวเราก็จะ แกะออกมา แตะอย่างระมัดระวัง โอเค แล้วแตะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบ ตัวสีเขียว เป็นสีมิ้นท์ เราก็มีตัวที่อยู่ในเซตเดียวกันนะคะ เดี๋ยวขอไปหยิบก่อนนะ อยู่ข้างหลังเรานี่แหละค่ะ อันนี้อยู่ในเซตเดียวกันแต่ว่า เราก็หยิบตัวที่อยู่ในเซตเดียวกันมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เขาก็จะมีหวีมาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยว ขอ
หวีลูกความกระดูก
แกะออกมาก่อนนะคะ มันเป็นหวีรูป หัวกะโหลกคล้ายๆกับที่หลิวพูดนั่นแหละค่ะ ของพี่หญิงก็ ประมาณนี้ เพราะว่าหลิวไม่ค่อยอยากรีวิวตัวนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวต่อไปก็จะให้หลิว
เพราะว่ามันมีกลิ่นไม่คุ้น
รีวิวตัวนี้เลยนะคะ
ตอนเพิ่งใหม่ๆตัวนี้ใหม่ๆแต่ตัวนี้ใหม่ๆหลิวคุ้น อันนี้กล่องใหญ่เท่าขาหลิวนี่คือข้างหน้าข้างหลังข้างข้าง แล้วหลิวก็จะมาเปิด แล้วก็จะรีวิวข้างใน เฮ้ย สวย
ไหน สวยจริงด้วย เดี๋ยวเราดึงออกมาเลย โอ้
หลิวบอกแล้วว่าเก็บร่างข้าวหลิวทำง่ายกว่า
สวยมากเลย อันนี้เขาออกแบบดีมาก สามารถทำเป็นบ้านได้ด้วย
เดี๋ยวหลิวขอนี่ช่วยตัดเส้นเอ็นตุ๊กตาให้หน่อย
โอเคค่ะ
นี่เขาเท้าเปล่า
มาเดี๋ยวจะช่วยตัดเส้นเอ็นตุ๊กตาให้
อันนี้พิมพ์โฮมตัวเดิมของหลิวพันก็จะให้ชื่อพิมพ์โฮมเหมือนเดิม
มันไม่ให้อยู่ในกล้องแล้วนะหลิว
อ๋อ ให้หลิวอยู่ในกล้อง
นี่ได้แล้ว
แทน เส้นเอ็นตุ๊กตาขาดออกแล้ว ว้าว
สวยมากเลย
เอ้ย
เดี๋ยวพี่หญิงจะต้องตัดให้ช่วยตัดให้เกือบหมดเลยเหรอ
ใช่ เส้นเอ็นที่ผมก็ยังมีแต่ผมมัดเหมือนพิมพ์มองตัวเดิมเลย
โอเคเดี๋ยวพี่หญิงจะเข้ากล้องเลย
เฮ้ยดูได้ดูว่า อันนี้มันคือที่ ดูอันนี้มันที่เก็บ ของ
ตัดอย่างระมัดระวังระวังตัดผม ด้วย
อ๋อดูแล้วถือว่ามันมีตรงนี้ถึงอยู่ได้ นี่ที่วางรองเท้า
โอเค ตุ๊กตาที่หลิวเลือกมาสวยมากอันนี้หลิวซื้อมาแทนพิงโฮมที่ขาขาดนะคะ นี่ค่ะหลิวรีวิวต่อเลย ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้ว
นี่ ผมนุ่มกว่าพิงโฮมตัวเดิมแต่เดี๋ยวถ้าเอาหมีของพิงโฮมตัวเดิมที่ยังเหลือมาลองหวี เดี๋ยวนี้ เอาหวีง่ายกว่าเดี๋ยวอยากดิวถึงจะ ซื้อมาใหม่แล้วผมก็เงากว่าพิงโฮมตัวเดิมก็เลยหวีง่ายกว่า
โอเคแล้วจะรีวิวของพวกนี้ต่อเลยไหมเดี๋ยวพี่เอ็นขอเข้ามาในกล้องก่อนแป๊บนึงขยับไปน่ะ
ดิวขอหวีผมให้ดูก่อนนะนี่มันหวีผมง่ายมากเดี๋ยว
ดึงเดี๋ยวจะช่วยดึงเส้นเอ็นตัวนี้ออกให้มันจะได้บ้านจะได้ดูสวยงามอันนี้เขาออกแบบมาให้เป็นบ้านได้เลยนะคะ
แล้วตัวนี้หวีผมง่ายกว่าด้วย
โอเค ผมประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็รีวิวของส่วนที่เหลือต่อเลย
เนี่ยเอ้าตัวนี้มันก็
ตัวใหม่ก็ให้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ
เท้าขวา เดี๋ยวดูทำนี้แล้วเหมือนอันนี้มันเป็นประตู
นี่ แกะได้แล้วหลิวโชว์สิ
นี่อ่ะ นี่
เมื่อกี้เราก็ไปปรับกล้องมานิดนึงนะคะแล้วเราก็จะมา อัดคลิปต่อเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวพี่หญิงก็จะช่วยแกะพยายามแกะไม่ให้มัน
นี่
พังมากนะคะ
นี่
เพราะเราจะเก็บกล่องไว้เอามาทำเป็นบ้าน
เดี๋ยวใครดี
แต่อันนี้ก็เป็นกระเป๋า นะคะ
เดี๋ยว ใส่สร้อยคอไปแล้วนะคะ เขาใส่กระเป๋าด้วย
แล้วก็ต้องพยายามแกะรองเท้าอย่างระมัดระวัง อยู่ขยับเข้ากล้องมาหน่อยสิ
นี่
เอาอย่าบังพี่หญิงขยับมาโอเคได้แล้ว
โอเค อ๋อ
แล้วรองเท้าก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูรองเท้าเลย เดี๋ยวพี่หญิงก็จะแกะต่อ
นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ใส่ก่อนเดี๋ยวก็เปิดให้ดูอีกรอบ
แล้วต่อไปก็จะแกะชุด2ชุดมาลองให้ตัวที่หลิวได้นะคะ ตอนนี้หลิวกำลังแต่งตัวให้อยู่แต่งให้เห็นในกล้องด้วยสิเดี๋ยวให้ชมจะได้เห็นด้วย
แล้วใส่กระเป๋า ว่ากระเป๋าไว้สุดท้ายก็ได้ทำไง
โอเคแล้วก็ปรับกล้องนิดหน่อยให้เวลาหลิวแต่งตัวให้ จะได้เห็นในกล้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ แกะตัวชุด2ชุดมาลองค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะไปลอง
แล้วหลิวชอบชุดที่สองมาก
แล้วโบนี้แกะได้ไหมนะ
กับชุดที่หนึ่ง
ก่อน แล้วโบนี้มีไว้ทำไม มีไว้อะไรอะ
อ๋อ เข้าใจแล้วเนี่ย เอามาติด
แต่มันติดไม่ได้งั้นเอาไว้อย่างนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนชุด เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วชุดที่หนึ่ง
แล้วหนูจะนี่ได้แล้ว เอาละ พอดีว่ามันเป็นชุดแบบนั้นลูก
โอเค เดี๋ยวจะให้ลองใส่อีกชุดหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวใส่ชุดหนึ่งเลย
มันจะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นชุดรัดรูปเหมือนกันหรือเดาเธอ ตอนนี้ เดี๋ยวก็จะมา เล่นได้เลยอ่ะ เนี่ยเสียบ้าน ของมัน ของพี่มามนะ ที่ความไปด้วยแต่ตอนนี้มันเป็นแบบทำที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็เข้าไปแต่นี่จะทำเป็นมีห้องน้ำมีห้องนอน เหมือนว่า แต่หนูจะไปจัดการนะ บ๊ายบา
อย่าลืมกดไลค์
ย
กด Subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหลินหลิวชวนเล่นด้วยนะคะ
บ๊ายบาย